สวัสดีครับ ลุงรักลุยสวนครับผม
ยายจ่อยเด้อจ้าเด้อ
คลิปนี้ก็สิพาพี่น้อง ไปเบิงนะครับ สวนผักของยายนี่ครับผม เพิ่นปลูกผักไปตลาดนัดนะครับ ได้เงินคู่มือพี่น้อง ไปไปเบิงกัน
คุณจะแกงก่อน อย่างค่าได้หน่อยมันหยิบไป
อันตะแคงมันเจ้า
สาม
โอ้ไปเบิงแผงโซลาร์เซลล์พี่น้อง
ใจใจบักอย่างใหญ่พี่น้องของข่อยละน้อยๆหนึ่ง
พี่ โอ้ยน้ำตายใสพี่น้องเอ้ย
น้ำบกจักเที่ยบ่
มันก็ไหลมันไหลลงอยู่มันก็ปล่อยอยู่มันมีมันปล่อยไปมัน
อืม อืม
โอ้ผักบุ้งแก้ว
จะทายเขาก็อยู่จะติดรถอันนั้นให้เบิ่งไง
ใส่
จะทายว่า
เออดีๆรถไถหน่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีรถไถหน่อยพร้อมเด้นี่
โอ้นี่ล่ะอันโตประหยัดได้
เออนี่ คันละหลายบาทปานใดเนาะนี่เนาะ
โอ้ยลูกชายเป็นฝากมาในนครสวรรค์
โอ้เฮ็ดจังได๋หวัดดีครับ หุ่น
โอ
โอ้นี่เด้นี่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 
้ ปั่นปั่นเอาเลยแม่นบ่
รถปั่นครับเนี่ย
อืมรถปั่นน้อย
คิดว่าเรามันทำเลย
อืม
เพิ่นก็มาจีลายเจ๊ได้ไปบ่มาก
นี่พี่น้อง รถอัน
ไถน้อย
เอ้ยระวังสายมันเด้นี่
ค่ะ
โอ้เขาท่าดีเว้ย
ค่ะเด้อนี่น่ะ
นั่น เพิ่นก็ลงปั่นอยู่ผมสิไปเบิ่งนำเพิ่นก่อน นี่ กูมื้อนี่สำบายแฮงเลยพี่น้องนี่ นี่ ใส่รถตีดิน <laughs> ใส่รถพรวนดินไปเลยพี่น้องนี่ <laughs> โอ้ยเข้าท่าเลยสุดยอดแท้กัน เออ เออ พรวนดินไปแล้วพูนพูนพูน เข้าท่าเข้าท่า ผู้หญิงก็เฮ็ดได้ครับถึงเบาๆ อืม หาสุกอ่ะ อ๋ออยู่เอาว่ะ
ก็หมายถึงว่าคือชวนลงเลยหมายถึงว่า
ฮะ
สมมุติว่าเฮากำเฮากำจังซี่ เฮากำจังซี่สมมุติว่ามันบ่ไปเฮาก็ โยกขึ้นมา
โอ้
จังซี่นะ
<laughs> โอ้ดีดี โอ้ นั่นเฮ้ยจ้า <laughs> โอ้ยเขาท่าเหรอเด้อบาดนี่
ใจ ใจรถพรวนดินเพิ่นน่ะเด้อบัดนี้ <laughs> เออเข้าท่าเข้าท่า
สิซื้อจากคันก่อน
แนวนี้ก็สำบายแล้้ว
โอ เอาโอเคขอบคุณหลายๆนี่พี่น้องกล้วย อันนี้โอ้ทางในนี่ปลูกหยังใหญ่
หลายอย่างมันทั้งนี้ว่ายแล้วถึงกำลังเริ่มทั้งคุณทั้งนี้เอาท่านกันแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันนี้เด้อบาดนี้ยายมามาพามาเบิ่งเนี่ยนี่ผักกาดนี่หยังมาคืองามคักแถวบาดนี่เฮ้อ
ก็นี่ก็นี่อันนี้เด้นี่
หอมเลย
ฮะ
หอมเลยเด้นี่
นี่หอมเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เออ
พี่เบิ่งจ้ะ
หอม
แม่บาดนี้ต้นเดียวก็กินบ่เบิดพี่น้องพูดอ่ะ
ดอกก็มี
โอ
เมื่อก่อนนี่เก็บดอกให้เขามันขึ้นมาใหม่
้ย บ่มีดอกพร้อมบ่นี่โอ้พุ่นดอกเต็มหมดจ้ะนี่พี่น้อง
ว่าอย่างเก็บดอก
ผักซีผักผักซีลาวเนาะอันนี้เอาไว้เอาไว้เอาเฮ็ดพันธุ์แม่นบ่นี่ยายอืม
ดอก
เขาเขาเพียงเขาเรียกตัวนี้
เฮ็ดเฮ็ดได้สองแปลงมันก็ก่อนแบบนี้สิเฮ็ดเริ่มไปเป็นใหม่
แนวนี้ที่มันบ่อันนั้นเนาะ
คุณผักสลัด
นี่นี่วิธีเฮ็ดแปลงผักเพิ่น
นั่นนั่นบรอกโคลีเป็นอันอันอิหยังก่อนนั่นบรอกโคลีบ่นี่หยัง
โอ้ ผักกะหล่ำดอกจังซี่เป็นซองละสิบบาทมันก็เป็นดอก เป็นอยู่มันก็ดอกน้อยๆตลอดเดือน
อืม อืม
คือมันปลูก
อืมนี่นี่เพิ่นก็สิมุงสแลนเด้อพี่น้อง
อันเพิ่น
อืม
นี่บ่โอ้ยอ่อนซ้อน
สลัดพุ่นจ้ะอ่อนซ้อนบ่พี่น้อง
เอาบ่
ปลาโนนแดง
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
มีทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่มาพ้อสวนเกษตรเพิ่นแบบโอ้ยเศรษฐกิจอย่างคักเลยนี่ของแท้ของแท้
นี่ กองแท้เลยบาดนี้ อืม <laughs>
มีหม ดซุอย่างซุแนวเว้ยพี่น้องเอ้ย
มีหมดทุกอย่างอืมผักสลัดโอ้ยถือโจ้แน่ถือโจ้แน่นี่มึงจ้ะโอ้ยงามแฮงพี่น้องเอ้ย
มีแต่เหงา เหงาใหญ่ๆ
อันนี้บ่ได้ปลูกใส่น้ำได้ปลูกใส่ดินบานใส่ดินเลย
พุ่นน่ะ โอ้โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อยาย <laughs> เพิ่นเอาผักให้ผมจ้า
ตอนนี้สิเอาอันนี้ให้ไปปลูกผ่านขั้นกันไป
เออ
ผ่านขั้นมันหันแหน่
โอ้ยข้อยว่าแล้วอันนั้นนำเพิ่น
เออมื้ออื่นคิดว่าสิ
ยกสา
โอ้ย
มันดึงบ่
ทองคำนำเพิ่น
อื
โอ้ยได้หมดซุแนวโลดบัดนี้ขอบคุณหลายๆ
ม ขอบคุณหลาย
สิได้พอสองเข่งบ่เข่งละห้าต้น
ๆอืม
มีเข่งแล้วบ่
มีมีเข่งมี
อุ้ยนี่นี่นี่ พี่น้องเพิ่นปลูกใส่เข่งแบบนี้เด้อพี่น้องนี่
เออปลูกใส่เข่งมันนั่นมันอันนั้นรักษา
นี่นี่นี่
คันเราจั่งขยายเอาจั่ง
ง่ายใส่ปุ๋ย
เออ
ข้อยสิเอาใส่อัน
ขยาย ข่อยนี่นี่มื้อนี่ข่อยปลูกนี่ข่อยเอาน้ำเขามาพอทอนี่ดิไปจักต้นข่อยก็มาปลูกไปข่อยก็เขาแต่อันนี้ไปหันมันข่อยก็ยากคุณทั้งคุณก็มีไป
อืม
อ
เบิ่ง
เจ้าขืยายเด้อ
ม
คุณทั้งคุณไป
โอ้
เจ้าขยายเด้อเขาว่าสู่ผักกะโลดบัดนี้
อันนี้แหละว่า
เอออันนี้ผักชีผักชีจีนเนาะนี่เนาะ
อันนี้ผักขึ้นช่าย
อันนี้ผักขึ้นไส้เด้นี่
ฮะ ขึ้นช่ายบ่นี่
เออขึ้นไส้เด้นี่
โอ้กำลังออกเนาะ
อันนี้กำลังแยกออกไปกำลังสิเริ่มแยกเพราะว่ามันห้นาแล้งแล้ว
โอ ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ทางทางพุ่นกำลังแยกเนาะ
นะ หนาแล้งแล้วเราก็เอาอันนี้ใส่ผนาฝนเราก็เอาออก
โอ
อันนี้มันสิเป็นห้นาแล้งแล้วอุ้ยมันคือจังสลาอากับมาน้ำเนาะผันนอนบ่รอดแล้วเนาะ
โอ้ย
โอ้ยมันสิเหยียบของเจ้าแล้ว
แม่กะลาไปแม่ เอาก็เอาผ้ายางมุงอันนี้ฝนบ่ถืกมันก็ได้ขาย
เออ โอ
โอ้้
เออ มันก็ได้ขาย
นี่ครับ
ผักชีจีนแคะ
ขายเบิดปีปีที่แล้วนั่น
เออ
ขายเบิดปี
เพราะว่ามันมันมันฝนบ่ถืกมันก็ขายจนขี้คร้านขายพุ่นล่ะเพราะว่ามันมี
โอ
อืม
ตลาดนัดเนาะ
้ เออ
ตลาดนัดอยู่บ้านเฮาวันพุธวันอาทิตย์
เนาะ
เออ
เออ
แค่สองมื้อนี่เราก็โอเคแล้ว
เออโอเค
เออ
บัดช่วงมันหันบักทั่วก็มีราคาบักเขือก็มีราคา
อืม
กันได้นัดได้อยู่นัดละสองพันสามพันก็ได้บางนัด
เออ
โอ้ บาดนี้ไปตลาดก็แพงอยู่เดะนี่ ผักอัน ผักอันนี้แหม
จักหน่อยนี่มันสิแพงมันเริ่มแล้วเดี๋ยวนี้
ผักหอมกุ้ง อืม
อันนี้
ข่อยก็เป็นดอกเจ้าก็เป็นดอก
ผักชีจีนอืม
เห็นบ่ครับนี่สวนเกษตรเพิ่น
นี่ผักชีจีนนี่ ยาม ยามฝนเป็นอันนั้นเดะนั่นมีราคาเดะนั่น
เอาลงกับตัวมัน ออกตัวนี้ปล่อยแล้วปล่อยไปเพราะว่าเจ้าของก็มีงานมีหยังในช่วงนี้บ่ได้ค่อยได้มาดูแลมันงานหลายมื้อนี้ก็ไปฮอดแต่มาเห็นบ่
อืม อืม อือ ๆ ๆอ๋อ
อันนี้สิลงผักบุ้ง
อันนี้ลงไปแล้วหว่านไปแล้ว
โอ้ลงไปแล้วบ่นี่ อืม
อันนี้ผักชีลาวได้สองมื้อ
ผักชีลาว เออ ได้สองมื้อแล้ว
อันนั้นได้ไอ้ประมาณสิบมื้อ
โอ
ได้สิบมื้อแล้วเนาะนี่นะ
้
นี่พี่น้อง
อั่น ผักบั่วบ้านเราบ่นั่น ผักหอมบ้านเราบ่
ตัวนั้นก็หอมแดง
ผักบุ้ง
อันนี้อัน
อืม
ผักบุ้งสิบมื้อ
นี้เลย
อืมอันนี้
ตัวนี้เลย
อันนี้เลย อันนี้เลย
อีกอีกบ่ถึงสิบมื้อก็ได้ขายเนาะยายเนาะ
อืม
แม่น
อืม
กันสิบมื้อแล้วอีกอีกประมาณสิบห้ามื้อหรือว่าบ่ถึงบ่ถึงสิบห้าดอกประมาณสิบ
อืม
อืม
นี่หนามหนึ่ง
เพราะว่าช่วงนี้มันมันมันงานหลายมันบ่ค่อยได้ไปเมืองก็เลยบ่เฮ็ดหลายนะมันเฮ็ด
ผักบัวเลย
อือๆ
มันขายบ่ทัน
อืม
ผู้ใด ผู้ใดสนใจอยาก อยากมาได้ มาซื้ออยู่ในสวนก็มาได้เนาะ
แม่น
เอา เอาบอกเพิ่นแหน่ว่ามาซื้อสวนผู้ใด
บ่
อ้าวเอ้าบ่
เพิ่นสิหัวหัวเราะล่ะเนาะบัดนี้
โอ๊ย บ่หัวเราะดอก เพิ่นก็สิเข้ามาตั่ว
แม่ยายนี่แม่บักเปก
เออ บ้านโพนขวาวเนาะ
คนขาวแต่แต่สิหาสวนนี่อยู่โซนแถววัดโนนกุลม
อยู่โนนแดงเนาะ
โนนแดง
ครับ ผู้ใด ผู้ใดอยากมาซื้ออยู่สวนก็ได้เด้อนี่เด้อ นี่ ๆ ๆ ๆ
ปลูกไปเรื่อยๆ
เออ หรือว่าถ้าอยากได้หลายหลายก็โทรมาจองได้เนาะยายเนาะ
แม่น
เออ เบอร์ เบอร์ เบอร์โทรบอกเพิ่นแหน่ยาย
แต่ว่ามันก็มีเป็นช่วงคือกันลางเทื่อมันก็ขาดอยู่ มีเป็นช่วงแม่น
บ่ อ๋อ ช่วงใดอันนี้
บางช่วงก็สิบ่มันเฮ็ดคนเดียวมันเฮ็ดบ่ทันพ่อใหญ่เลาก็เฮ็ดบ่เป็น
อืม สำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดการเฮ็
อือ ๆ
เออ
ดงาน อยากได้หลายหลายแล้วก็
สมมุติว่าสมมุติเราไปงานจั่งซี้เราก็บ่ได้เราก็บ่ได้เฮ็ดท่าเป็นเดะเราต้องมาเฮ็ดเองแปลงมันเฮ็ดเอง
ปลอดสารพิษ อืม อื
บัดมันก็ดีแหน่แต่นะเอารถตอกล็อกตอกล็อกมาให้มันบ่ได้ขุดยาก
ม
โอ
บ่ได้บ่เมื่อยปานใด
อืมอืมอืม
้
ดีเนาะ
เออ นี่ก็ว่าสิให้กระเบื้องอิหยัง
สวน สวนยายนีเด้อพี่น้อง
กระเบื้องก็เตรียมมาแล้วเดะว่าสิให้เขาเฮ็ดเพิ่มอีกจักให้มันได้
อืม
กระเบื้องได้ตัดบ่ยายนี่
ตัดตัดสามสิบเซน
โอ
แผ่นหนึ่ง้มันสิได้สี่สี่ท่อน
อ๋อ แผ่นหนึ่งได้สี่ท่อนเฮ็ดเป็นแปลงผัก
อืม เออ
อ้าว ยายจ่อยบ่แม่นสิอยากเฮ็ดคือเพิ่นแล้วบ่บัด
ข้อยอยากเฮ็ดแล้ว กระเบื้องข้อยบ่อึด <laughs> กระเบื้องข้อยหลายแรง
แต่ว่าบัดนี้สิเฮ็ดแบบนี้เดะสิ
เออเออ
คิดไปแบบนี้ว่าสิพยายามว่าสิหาผักอันใดที่มันบ่ได้สมมุติว่าเราเราเก็บไว้แล้วให้มันโป่งขึ้นมาอีกเราก็เก็บมันจั่งบ่ได้ปลูกดู๋จั่งซี้นะคิดว่าเดะ
อืม อืมแม่นๆผักที่
อืม
สิลองหา
ว่าเก็บ เก็บแล้วก็ปลง เก็บแล้วก็ปลง
อืม
อืม
สิคิดสิคิดว่าสิลองเฮ็ดแบบนั้น
อันนี้เพิ่น อืม
อือๆ
เพิ่นเฮ็ดผักชีพี่น้อง
อันนี้ไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์มัน
อืม
อืม
อันนั้นก็ขายบ่ทัน
อันนี้ นี่บ่
สมมุติว่ามันมีผักหลายอย่าง
อืมบ่ อืม
มื้อบางปีใหม่มื้อละสี่สิบมัดบางมื้อละยี่สิบมัดต่อนัดนั่นน่ะ
อืม
อืม
มัดละยี่สิบสามสิบมัดก็ว่าไปบัดมันเก็บบ่ได้หลายพอแต่ฮอดสามโมงแลงสามโมงเนี่ยเราก็ไปแล้วบัดผู้เฮ็ดก็เฮ็ดซอยบ่เป็นจั่งซี้น่ะ
เฮ็ดบ่ทัน
เฮ็ดผู้เดียวมันก็เลยแบบ
เออขายหมดแล้วก็เบิดเลย
แม่น
อืม
ลางเที่ยก็
เออ พี่น้องเอ้ย
ลางเที่ยมันบ่ได้คั่วบักพริกคั่วข้าวคั่วไว้เราก็ต้องคั่วในมื้อนั้นนะคั่วในมื้อนั้นบัดนี้บัดนี้เที่ยมาเก็บผักมันก็ฮอดเวลาไปจั่งซี้
อืม อืม
มันก็เลยบ่ได้หลาย
นี่
อืม
ลางมื้อก็มีไก่บ้านนำ
สวน อืม
นั่นแหล้วมันก็มันดีตั่วได้ใช้อยู่
ของแท้
แต่ว่า
<chuckles>
แต่ว่ามันก็บ่มีหลาย แต่ว่ามันก็ได้ใช้
พอได้ใช้เนาะยายเนาะ
พอได้ใช้เราบ่ได้ว่าเออเอาเงินมาให้กูแหน่ห้าร้อยกูสิไปช่วยงานอิหยังอุ้ยมันบ่แม่นเข้ากล้องเข้าไมค์
เออ บ่เป็น
หา
เป็นหยังเดะล่ะ
หยัง <chuckles>
มันได้ผลก็เลยไปลองเฮ็ดอีก
นี่
ก็เลยว่าสิเฮ็ดอีก
เฮ็ด เฮ็ดโครงสร้างเที่ยเดียวแล้วเลย พี่น้องเอ้ยนี่
ไปซื้อเอาเสาอยู่เคียงพัสดุเด้อเสา
เออ
อืม
ต้นละร้อยสามสิบมันค่อยนี่อันนี้ไม้ไผ่ข้างบักบวบดอกอันนี้
เออ
ต้นละร้อยสามสิบว่า
อืม
เอออันนี้ข้างบักบวบก็เลยมาเฮ็ด
ติ
เราซื้อ เราซื้อเสามาแล้วเราก็
แม่น
มาเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง
อันนี้มันเป็นข้างบักบวบอันที่นี่สมมุติว่าหน้าแล้งเราก็เอาสแลนใส่ใส่ใส่มันก็ร่มมันก็ปลูกได้บัดนี้
นี่ อืม
อืม
หน้าร้อนก็บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหา
หน้าฝนก็กางพลาสติก
หน้าฝนก็กางพลาสติก
โอ
ตัวพลาสติก้ก็มีตัวบ่พลาสติกก็มี
อืม ตัว ตัวใดที่มัน มัน มันถูกฝนแล้วมันเน่ามันตายเราก็กางพลาสติก
ก็กางพลาสติกออก
เออ ตัวใดที่มันบ่ อั่น อันนี้เราก็ปล่อยไว้
แม่น
โอ้ยสุดยอดแรงพี่น้องเอ
อัน อันนี้ก็บ่ได้อันนี้
๊ย
อันนี้ก็บ่ได้เอาหัวแห้งมันปลูกเดะมันซื้อบ่ได้ก็เอาหัวเป็นมันนี่ล่ะเดะอันนี้หอมแบง
หอมหอมแดง
อาโอ
หอมขาวนะห้อมแบง
อันนี้หอมแบ่ง
มันบ่แม่นเลยเดะอันนี้จั่งเลยนี่
อืม อันนี้เราก็ปลูก
แม่น
เอาหัวมันปลูกเลย
อันนี้อันนี้เลย อันนี้เลย อันนี้แบงก็ซื้อสดมาซื้อสดมาก็เอาตัวสดมันเหน็บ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 ไปเลยมันก็เป็นเหน็บเหน็บไปเรื่อย
อืม อืม อ๋อหอมแบ่งซื้อ ซื้อสดเด้อพี่น้องนี่
แม่น
ซื้อที่เขาเป็น ขายเป็นกำในตลาดแม่นบ่ยาย
แม่นแม่นแม่น
โอ้โฮ สุดยอดเลย
เออแม่น
นี่แล้วก็มาแบ่ง แล้วก็มา แล้วก็มาแยกออก แล้วก็เอาไปขาย
แม่น
โอ้
มาสวนยายจั่งแม่น
สวนยายนีเด้อพี่น้อง ใบมันขาว
ไปให้อิหยังต่ออิหยังเด้อบัดนี้
เอาไปลองเลยเนี่ยเอาเอาไปให้สิไปให้ไปลองเบิ่งมีแปลงแล้วบ่สมมุติว่านี่เราก็ไปตัด
เอ่อทาง เดี๋ยวสิเอาไปลองเบิ่ง
มีมี
เดี๋ยว
อยู่ โอ้ยขอบคุณหลายหลาย
นี่สมมุติว่าเราก็ตัดออกจั่งซี้
อือ ๆ
แต่พี่พ่อใหญ่หนึ่งมาแล้วว่าตัดสูงโพดแล้วว่า
อ๋อ ตัดส่ำใด
อืม
บ่ของยายมันสูงโพดแล้วว่า
ประมาณ
โอ้ ให้ตัดจ้ำแม่นบ่
อืม
บ่มันก็สิประมาณนี้บ่
ประมาณนี้บ่
อ๋อ
ไปลองบัดนี้บัดนี้สมมุติว่า สมมุติว่านี่นี่มันเอาบ่ทันบัดนี้
อืม
นี่อันนี้บานบัดที่นี่เขาเพิ่นว่านี่คันแม่นคันแม่นดูลอกอันนี้ออกนี่นี่ลอกแบบนี้มันหอมแดงก็ได้หอมเนี่ยหอมอันนี้ก็ได้นี่นี่เอาแบบนี้มันออกมันก็แตกดี
โอ้ ลอกตัวขาวๆมันออกเด้อพี่น้อง
เออเอาอันเอาจังออกลอกลอก
เขาเขาเอิ้นว่าผ้าอ้อมมันเนาะ
คันแม่นผู้เฒ่าสมัยแต่กี้เฮาเพิ่นก็ว่าอันอิหยังก็เสียขี้ตาขี้หยังมันไปจั่งซั้นเนาะ
อืมขี้ผาหายมันอืม
แม่น เห็นบ่ยายมาลอกมื้อนั้นนี่มันกำลังเป็นแต่กี้มันก็อุ
โอ้ลอกตัวขาวมันออก
มันมันมันบ่ได้ปลูกโดน
นี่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 เราต้องเราต้องลอกตัวนี้ออกนี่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 แล้วมันก็สิ
ตัวใดตัวใดปลูกใหม่สิเอาสายยางหดให้มันซุ่มซะก่อนจั่งเปิดสปริงเกอร์นะถ้าบ่คันคันเอาสปริงเกอร์เลยมัน
อือ อืม
มันหม้องลางอันมันก็หัวมันซื้อมาแต่ละเที่ยนี่หัวน้ำมันสิบ่ออกคือกัน อันสีเขียวนี่ออกค่อยอันสีส้มนั่นออกแรงมันก็สิเปียก
อืม อืม อันเปียกแห้งเปียกค่อย
เปียกแรงเปียกค่อยเราต้องให้มันออกซะก่อนเราจั่งเปิดนะ
อืม
ก็เลยว่าบางวังหนึ่งหั้นมันก็เราก็ยากนั่นยากนี่เนาะ
อืม
ตลาดก็ไปแต่ตลาดนัดตลาดศรีเกษก็บ่ได้ไปบัดนี้
อืม
แต่กี้มันก็ไปศรีเกษนำ
อืมเดี๋ยวนี้ก็ไปแต่โพนขาวอย่างเดียว
แม่นสิไปศรีเกษติบัดนี้
โอ้สิเข้าตลาดศรีเกษเอา
ไปอยู่สิไปอยู่เพราะว่าผู้อั่นคนละขับดื่มก็เลยบ่อยากไปน่ะก็เลยพักไว้
<laughs>
เราเอง
ให้มันได้ของเจ้าของไปเพราะว่าเราซื้อนี่สมมุติว่าเดี๋ยวนี้มันสิได้ยินได้ยินแม่ค้ามันว่าพวกเขาไปเมืองซุมื้อเนาะอันนี้มันสิลางมื้อห้าสิบเดะ
อืม
อืม
เราซื้อห้าสิบเดะโลมันน่ะ
อืม
ซื้อห้าสิบบัดนี้บัดทีนี้ต่อไปมันสิบ่หลายกว่านี้ซะบ่บางมื้อห้าสิบบางมื้อก็สี่สิบเขาบอก
อืม โอ
บัดนี้เราไปซื้อมาโลหนึ่งห้าสิบ
้ อืม
อืม
เราไปซื้อมาโลหนึ่งห้าสิบ
อืม
เราสิมามัดออกคันเฮ็ดน้อยมันก็เป็นบ้านเจ้าของ
แม่น
เราก็เฮ็ดน้อยบ่ได้เราก็เฮ็ดตามตามเต็มกำเต็มกำไปน่ะ
ตาม เอาแบบงามๆ
แม่น
ถูกถูก
ถูกใจผู้ซื้อ
ไอ้ ถูกใจผู้ซื้อ
แม่น
แม่นแพแม่นแพงก็ขายกำใหญ่
เขาเขาซื้อด้วยแบบ
<laughs> ซื้อ
มันหลาย
ซื้อคุณภาพเทิงคุณภาพเทิงได้ปริมาณ
แม่น บัดนี้บัดนี้เรากินเราก็ดีเดะเราเราสบายเพราะว่าเราเป็นของเจ้าของ
อืม เออ ของเจ้าของปลอดสารพิษ
เราซื้อมาจั่งซี้บัดนี้
อืม
จักเขาเฮ็ดจั่งใดเราก็บ่รู้แม่นบ่เราไปซื้อเอา
อืม
อืม แม่น
ก็เลยว่าเออคิดไปอะก็ว่าสิขยายอยู่บ่ทันได้เฮ็ดแปลงมันสิเอาซุมนี้ล่ะขยาย
อืม ครับ
คิดว่าสิเฮ็ดอีกอยู่นี่
อันนี้ผักปลอดสารพิษของยายนีเด้อครับเด้อนี่บ้านโพนเฝานะครับแต่ว่าอยู่โนนแดงเนาะยายนีเนาะ
แม่น
อันยายนีมีเบอร์โทรบ่
มีอยู่นั่นล่ะ
อันบอกเพิ่นแหน่ห่าเพิ่นอยากโทรมาจองมาหยังเพิ่นเป็นงาน
มันสิรอดบ่ล่ะ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสามสอง
หกสามสอง
ศูนย์สี่ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ศูนย์สี่เดี๋ยวผมสิใส่หน้าจอไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
หากสมมุติว่าผู้ใดมีการมีงานอยากได้ผักแบบว่าผักปลอดสารพิษหรือหรือว่าอยากได้แบบหลายๆนะ โทรมาถามเลาก่อนก็ได้ว่ามีบ่ ถ้ามีเลาก็สิจ่งไว้ให้
เพราะว่าบางเทื่อมันก็ขาด
เออ
บางเทื่อมันก็ขาดไปจั่งซี้
เออ บางเที่ยก็ขาดเนาะ บางเที่ยบาง
แม่น
ถ้าตัวใดมีเราก็สิได้บอกว่า
แม่น
มีเนาะ
แม่น
เออ แล้วก็ราคาก็กันเอง
คุย มาคุยกันติ
เออ ราคาคุณภาพแท้แน่นอน <chuckles>
แม่น
กันเองแท้ แล้วก็
แม่น
อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้ของที่ปลอดภัย
แม่น
เพราะว่าเราเฮ็ดเอง
แม่น
เออ ของปลอดสารพิษ
ไปขายตลาดจั่งซี้เขาเจ้าก็ คันเขาเจ้าผู้เขารู้เขาเจ้าก็ซื้อดีเดะ
เออ ป
เขาก็เล็งใส่เลยว่าซั้นเถาะ
เออเออ เพราะว่ามัน มันปลอด
บัดนี้คือ คือแม่ค้าอยู่ในตลาด แม่ค้าปลูกเอง แม่ค้าซื้อมาขายเขาสิรู้เดะ
อืม
เขารู้
เขารู้เลย
แม่น เขาสิถามว่า เจ้าของปลูกเองบ่ ก็สิบอกเขาว่า
เออ
แต่ว่าบางตอนบางหนึ่งหั้นมันบ่มีแบบนี้แม่นบ่
เออ
มันมีแต่ผักชีก็บอกว่าต้นหอมซื้อเด้อ ผักชียังของเจ้าของ ก็บอกไปเลยเดะ บ่ได้ บ่ได้ตั๋ว
เออ
ของเจ้าของเบิดก็บ่ได้ว่า
เขา เออ แต่ว่าตัวใดเราปลูกเองนี่เรารู้แหล้วเนาะ
แม่น
สบายสบายเลย
ไปขายบักถั่วคือกัน
เออ
พวกเขาซื้อมาขายเขาสิบ่อยากมาใกล้เดะ
เออ <chuckles>
เพราะว่า เราก็ต้องขายหลาย เพราะว่าของเจ้าของ
เออ บัดนี้เรา เราปลูกเอง เราเทิงหลาย
แม่น
เทิงปลอดสาร แม่นบ่
แม่น
เรารู้แล้วว่าส่ำใดเราสิเอาไปขายได้ พี่น้องเราสิกินได้
แม่นเราก็
แม่นบ่เออ
เราก็ เราก็รู้เจ้าของมันก็กินบ่คิดตั่วล่ะ
เออ มันก็กินสบาย
กินบ่คิด
เออ
แม่น
โอ้ย สุดยอด สุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ เออ ๆ
ขอบคุณหลาย ๆ
โอ๊ย ขอบคุณยายนีหลาย ๆ เด้อ วันนี้เด้อ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ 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 อืม